สิตำหมากเค็งแซ่บๆ ครับมื้อนี้ ตำพริกกระเทียมก่อน ให้นางเอกเด็ดขวนให้ครับ ตำใส่บักเขือขื่นแซ่บๆ ครับผม มาสู่ขั้นตอนการตำครับบัดนี้ ใส่หมากเค็งลงไป ตำครับ หลังจากนั้นบ่าวกึ่มก็สิใส่บักเขือขื่น เพื่อบ่ให้แห้งแค่แยะฝืดคอเกินไป ให้มันมีน้ำแน่ บ่าวกึ่มใส่บักเฟียงลงไปครับผม บักเฟียงนี่เป็นบักเฟียงหวานนะครับเด้อ ให้เพิ่นมีน้ำแน่ ปรุงรสชาติครับผม ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำปลาร้าครับ น้ำตาลจักหน่อย แป้งนัวครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ยั่วครับบัดนี้ พากินแซ่บๆ ผู้ใดเคยกินสิฮู้ว่าแซ่บ คล้ายๆ ตำกล้วยแหละครับ เวลากลืนสิกลืนสิยากๆ เนี่ย ฝืดๆ คอนะ แต่ว่าแซ่บครับ ตำใส่บักเขือขื่นถืกกัน นี่ ข้าวเหนียวจ้ำก็แซ่บเด้ สิบอกให้ กลืนยากแน่จักหน่อย แต่ว่าแซ่บ แซ่บแบบตำบักเค็งนั่นล่ะ ยำใส่กันกับบักเขือขื่น หอมแซ่บ กินกับมันใบบักนาวอ่อน กับก้านบักฮุ่งอ่อนก็ถืกกันเด้อครับเด้อ แซ่บ